ทุกคนตัวที่เป็นเวลาสุลมุนแล้วเขาต้องไปรัดหน้าวัดกคุณม่อนนี่สวัสดีทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6กโมงครึ่งเนาะก็คือฮาสิไปใส่บาทอยู่หลังคาบังฮาสิไปใส่ละฮะฮาสิไปใส่บาทเฮาซื้อขนมมาไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิจัดขนมใส่ขันไว้เลย ส,สาาัมภาษณ์ายกลุปมาครับนี่พูดในใจว่าคุบาสิมาต้นจากมมงได้เห็นแล้วว่าหลักๆก็คือประมาณหกมมงหกมมงครึ่งบอกกัเจิบมมงประมาณนี้แหละเ,<อ>เพราะว่ามือน,นี้เป็นมือวันสิลนน้ำ <laughs> เดี๋ยวเขาสิจัดขันเพื่อหอกบไปเลยจึงเสียเวลา คันนี้เขาบริเตียมมาแล้วทุกคนเอาวงนยืมของน้องค่ับไอก้กบุปตึ๊บสิตั้งช่องใส่เดี่ยวมื่แน่ใจเล้วว่าคู่บ้ามน,นมีจะอุ่มขนมเอาซื้อมาก็ค่อนข้างพิจารณาอีกเพื่อไว้ ของสิจัดใส่ประมาณให้ได้เต็มอยู่ในนี้ทุกอย่างเขาซื้อมามันต้องแบ่งคนาะ เหลือจึงว่าเอาไปไล่เฮ้ยโมเมนต์สิเพื่อดีกว่าเหลือเฮ้ยเอาไปเพื่อดีกว่าพอเอาไปเพื่อดีกว่าพอนี่แนวไซบาดเฮาวินีโมโหครูบาดมีจ้า,จาองเขาเอาไปเพื่อดีกว่าดีกว่ามันเหลือเฮ้ยเขาเอาไปเพื่อดีกว่าพอเนาะตอนนี้เขากะถาแต่อ้ายเขามาหับชาฮู้ปลิงให้เ,เรามา โอเคประมาณนี้แหละบอกนี้ก็คือบ่มีอย่างเนาะเฮาสิเป็นบอชิลมือหนึ่งก็คือใส่บาทแล้วก็บบ่มัวเสียได้ไปใส่ตอบอซําซาท่าอะไรเฮามาฮับขนมมีแล้วหันมีแล้วมีครบทุกอย่างโอ้ยบ่มีน้ำยาดเดี๋ยวบอไอ้กบเอาน้ำยาดมาไอ้กเวซื้อน้ำยาดมานี่เอาตุกน้อยอุ้ยไม่มีน้ำยาดอยู่ไอ้กเวซื้อน้ำยาดของไอโกมาในเด้อไม่มีของใหม่อยู่ตุกหนึ่งขาดน้ำยาดบอได้เพื่อ คุบาเช้ให <c oughs> ้พนหยาดน้ำเอาพนเดี๋ยวเขามีน้ำหยาดเขาอยู่ what าอรามันต้องแบบซีจึงสีครบโอ้ยมีครบเลยไปนี่นะใส่บาทหยาดน้ำเพื่อบางทีเขาสิอิ่มบุญมือนี้แล้วก็สิกลับมานอโตอย่งไงี้ let's go เดี๋ยวถ้าไอ้กรอบยางขึ้นมาเอาคันก่อนโอ้ยหนักมาก ถ่ายนี่ีก่อน,นะลูกขันไอกบน้ำยาดควรมากยัยเดี๋ยวเราตัวใหญ่อ่ะไพโบกให้ลืมซื้อน้ำยาดมาเองในตัวในตุ๊กใหญ่ไปรูดตัวใหญ่แต่ต้องใช้น้ำยาดงใหญ่อ๊บฮลโหลดูเลมอนมาแล้ว ดูเลมอนขามาแล้วนัดจังวงเออหกโมงครึ่งคือง่ายขึ้นะทางนี้ไม้นั้นไหกโมงครึงโอ้ยโอ้ยรันดี่าบัอ่ะรับสัโมงหนึ่งรวรับซั่มสี่โมงครึ่อยูแหละโบที่ห้องไม่นอนโคตสบายเลยโบเจ็บตัวเลยเออจนเศ้าปวดตัว สไปสบายดีทุกคนไปไหนไหนทรงผมว่าชิไห่มาจัดแห่ไปก่อนตัวนี้คู่บาทสิโบวคู่บาทย่างกลายไม่หรอเขาต้องขี่หลัดจากอออมไปวอกเขาอยู่ชั้งหน้าเลยเด็กยูทูบเบอร์ let's go ทือโปรงสวยงามใส่อ้ส่บาซื้อโอ้คนขาไทยเขา ม่มีเสื้อที่แบบเหมานะขนาดมันมีแจ่เสื้อกล้ามส,สู่จะ,ะ <laughs> ว่าค่อยโงงามป่ะสุดอ่ะแล้วว่าซิขามากินข้าวซาวอยู่โรงนรมเดี๋ยวเวเข้ามากินข้า,าว, <laughs> ว,ว้า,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 าวแบบหนึ่งเลยป่ะ <laughs> คือไม่คิดจะักเข้ามาทำสึมู้นเนาะไปจอดในหนองบอกแล้วว่าทริปนี้ไอ้กบเป็นผู้หญิงละไม่เป็นผู้ชายยังขี่รถมันกะระเปะคือก็ไว้คนรักสวยหลักง,งามอะ่ะเนาะ เห็นอุ้ยเหนียบว่ะโมมีผ้าเบียกนาอ้าวโมเป็นอย่างเดียวขี่รถออกไปอีกจริงๆอ่ะเขาใส่บาดอยู่หน้าโรงแรมได้เลยมีคนไกลอไปบอกว่าขี่ขึ้นปีกว่ะแม่บอกว่าปกติโรงแรมไม่น่ะมันมีใส่บาดท่างหน้าอยู่แล้วโดยโดย ไม่ลุกยิ้มผาเบียงในบอกยิ้มผาเบียงในบอกบอไซค์เขาเป็นอย่างเนาะเลยอ๋อไอกรุบเดี๋ยวเพิ่นสิเข้าวัดเดี๋ยวเพิ่นสิเข้าวัดเบิดเฮ้ยทันยิ้วทันยิ้วทุกคนตัวที่เป็นเวลาสุลมุนแล้วเขาต้องไปรัดหน้าวัดเขี้ละจ้าอีูแล้วละจ้าออรเอาเขาบอกตัวที่มันอย่านั้นนะ ชิมันนั่นกากอมไปได้จ้ะโอ้ยโอ้ยรถบอชดึงจังไหนเนาะสวยเป็นลาชาเยข้างหน้านไฮ้ออิอ แต่ว่านเขากับไฟวัดเนาะอ๋อไปใชาย,ยวัเเดเนาคธานู่บ่ายทั้งนบานาเป็นิขาวัดละมั้งน,นี่ขอนั่งกับเราได้ปะนี่นี่นี่เลยนี่เยเ้ยอุ๊ยบุรีวะเปิดแล้วนะเออด้ได้ดพเพือ่อนกำลังมา อะ้าวเขาไปอยู่อยู่นี่ใส no, like ่ย er. ังใส่แล้วหรือเปล่าแม่แม่ปวดตัวโอเคเดี๋ยวแบงค์ฟูดให้กันได้ไหมแบงค์ฟูดใกล้เวลาเรื่ตั้งโก๊ตั้งโก๊ะแ่เออนี่เลยนี่เลยอ้าว ลืมว่าเขาน่าจะขอสาดเมมาจ <c oughs> ะอยู่ไหนอ่ะอยู่ใส่กระไ้ตอนนี้นะขอแต่ได้มีได้ดีสิมุทันสิมุทันขอเอาขอนังน้ำเนี่ยไว้คุณบ่ามาไว้เถอะพระสิบุทันสิบุทัน แบงคูดกันัวมาลังทั้งข้างมาลังทั้งข้างเขาจะเข้าใจนะสีแดงให้อโอ้เมนดูเราเข้ามาหาก็ใส่ได้สี่องค์ตามรถรือลิม่อร โม้วคบ้า,าผ่านติจักบัตรแล้วอ่ะไอ้กบเอาเขาเนียวปะ่ะเอาป่ะติดบเท่าไหค่า้ส่งติดบตก็ห้าสอ๋อสองติหสิน้ววใครมีข้าวเหนียวเนาะ เฮ้นนยมีผาเบียร์ไงพ่อมเอาแล้วแดงแก่แหม <c oughs> กินง่ายเลยนะ <c oughs> เฮาขี่รถนำคุบา <c oughs> เฮ้ยเออได้ๆยาวเลยผ่ <c oughs> ้ชายระมาัดไปทางข้า ฮอนอยู่ได้เนาะฮอนวะทำไมละหนาสกายสายวะดเรมอนมาใส่บาตรเนาะแต่เซานี่โอ้ยตายไต่ทุกคนเป็นการใส่บาตรที่แบบอีลากีเรียนเนาะโอ้ยเอซีดายเขาอยากไปรวมลืมลืมขนาดลืมเข่าลืมเข่าลืมน้ำยาน้ำดีแต่ไม่เกี่ยมไปให้ อันนี้น้ำชาไอเจ๋อไหนสั่นเทอบอกจะออกมาบอกไอค่อยนาทีสุดท้ายไม่คิดว่าเลยมีมีเท่านั้นสุดส่เกือบเบิดเลยเทเทฟยังมีหลายองค์อยู่โอหเ็ดลืมเคเ็ดอีหยังกะโบได้เอามาเลยว่าเต้กระเจี๊ยบฮองเฮมค่อยโมเมนเฮียนำทางก็ว่าอ๋อนี่แกเสือกนะทุกคนบบว่าฮอนเนาะ บานขี้ราม้าคือว่าเย็นอยู่หรือว่าแ<โ>บาบบทันพาห์ก็เลยว่าไอโกบลฟาวดีแต่ว่าเพิ่นมีคันสุบุี่จริงนะฮาเัฮาบ่มีอย่างนั้นนะล้ามันนังท่า,าแล้วเขาเจ้า,า,าจก็เกี่ยวมาเห็นเลยก็ได้เนีแต่ว่าเขาเขาใส่ถุงนิ่มหลัยแล้วก็เลยได้ซื้อข้าวเหนียวมาใส่น้ำสองติ๊กห้าสิบพันกระแพงอยู่เด้กสองติ๊กห้าสิบอ๋อะไรแบบครึ่งโลอ๋อครึ่งโล น้่ลายอยู่เอห่วงหน้าปกพอดีเลยแคบเว่านะลายอยู่ได้เดี๋ยวแคบเลยทีท่สุดให้แจ้งเลยมา,าแคบอะไยมาไปสซ่ขันกันเออว้ายขันงามเพื่อนเก่าเลยถูกดิล้าเขาเริ่มคือกันเข้าคือกันเข่าเนาะลิ้นนุ่กันลไรตาตูบเต้ยตาตูบเขานี่นอนดย ตอนขี่รถมาน่ะโมได้คู้สิบอิ์ไออยู่เลยแต่ขนเหลียวเบงเต้ว่าสีผมเลยอ๋อสีผมจะดีก็บอกเลยซึ่งผมดูเลมอนในผ้าเบียงมานำอุ ALLY, so <s <S ้ยผ้าเบียงนี้เข้าเลยเข้ากับเสื้อสีขาวเหมือนกันเมืองลงกรุง มาวาะชีหลดนำผระอุ้ย <laughs> มันเพลงค่อยปล่อยแระบบจักนี่โอ้ทีสิบเจ็ดละขอพอมันนี่สิขออย่างขอให้เพลงที่ขน้อยจะต้งสิบปล่อยนี้ดังๆไปๆซ่าทุกไปนี่เราทุกคนฝากเลยคนบอกคุ้นเคยห้องโดยไม้จันทิดา โซคลิ <So> ปปอยนี่ไอปอยคลิปหนาที่ไปไปเที่ยวฮอตกมองอื่นแหละเห็นปะหนมว่าคลิปไม้ปอยน่ะเออกลับไป,พเ,ปบเพื่อนเลยรับเธอละรคลิปเธออะรคลิปไอโก้ผนอย่างใครลรล้่ายคลิปแลวก็ลงเลยสิที่ว่าเราสาอบผอยมโหขบามาแล้วนั่งเอาจิฟต์กอน 好了。 เอาว่ไม่ทันแล้วค่ะส่หใส่โมเมนมือหมักจับไปโมโ่ะเอาสดใส่ขอาเนียว จะหมดจะเบิดแล้ว,ลวตรเลใส่ขอนียวเอาขอนียวใส่กนเยเขี่ละอันนันมันติดมือไปเ่ียนละอัน มือนี้เป็นมือที่สอเนอะเดี๋ยวมือนี้มาเบ่งว่าเขาสิไปกินฮานไดแต่ว่าตอนเซาเขาหาาะไปกินเบรกเฟสอยู่ของแหมแล้วเนาะแต่ว่าเขาบ่อิม่มเขาสิไปกินข้าวซอยข้าวซอยหลงเขาบางังเอ้ยทือบอกว่าข้าวซอยหลงเขาบางังเออเขาสิไปกินข้าวซอยหลงเข่าบางังไอ้กบสิพาไปขี่รถจักรไปอีกแล้วสองไอ้น้อง <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวไปกินข้าวซอยแล้วลวเขากะคือสิการเข้ามานอนหงแหมตื่นเนาะเพราะว่าตอนเซาลุกไปใส่บาทมาเนี่ยนี่ฮานี่จะมากินมือนี้ ก็บอกมันตรงได้ท่าคิวอะแมนคนหลายเลาคนหลายคนอยู่นี่แมนยืนยืนท่ากินท่าคิวทุกคนแล้บอลนังจะบอลไลน์ไปเลยแล้วก็บลอกฮับโอนดีตอนได้ไปกดเงินแม่เดี๋ยวก็จะไปกดเงินนะทุกคนอยากมาท่าคิวดีกว่ามาท่าคิวอยู่นี่โอเคด้วย เขาสกินแบบเด็กน nah, okay, okay. ้อยเนาะอเขาก็จะบุกินใส่ผ okay. ักบุม <am> ัน่าจะเพลน้อยแระซิบก่อนนกหมอ่ะอ้กอายหน้าะไตื่นมาคิดนิดนึงกใช้แกใช้ยุบไปนี่ไม่รู้ อไยูนิฟเวอร์ิมีจะแบบซีนหมูสับมาด้วกันกับอันนี้มักทัวเบื่อบะมักเอาใส่แบบมักกลับเอาอะไรก่อนหรือไก่ยอโอ๊ยด้วยโอเเห็นเขาตายเห็นเลยหรือ่าเด

กินน้อยกินอร่อยคนตัวใหญ่จะกินน้อยนี่ตัวน้อยจะกินหลายไม่กินหลายคนทุคนคับวกคัยอดเข้าซาอมต้องไม่ใช่กินหลายเขาแรงกินหลาย่กินหลายตลอดเละกินหลายตลอดแล้วกินแบบกินจริงจังอลไรกินแล้วกินต้องด้วยขนาดไม่เข้าใจเลยป็นคนมี มื่อกี้นี่จอนทอนเซอร์มานิแกมมาให้นะข้าใจจอนเลี้ยงเขาขั้นชิ้น่งะขั้นสออืมแต่ว่าจอนนั่นหู้ดีว่าคั้นโอนให้ไม้แล้วมาเอ่าแม่ไม้หมดเลยจอนกันเลยโอนให้โกบค่ะทุกคนจอนขอบใจเลยจอน thank you very much เขามีคนเลี้ยงห้านคนหลายซอยสองไอ้กบใจเนาะฮันก็คืออยู่หน้าวัดวัดแสนสุขารามนะทุกคนอยูทั้งหน้าใครพี่เกัยสามารถมาได้เลยแต่เดี๋ยวเขาสิไปปิดคิดอยู่ที่ฮันน้ำมกน้าวบัลลัดโอมามา เป็นบซิกอินที่ทุกคนต้องได้ไปถ่ายหูปบกาคือกันเบร์เท่าไหร่เบอเท่าไหร่แสนสิบพันแสนเออแสนสิบพดเลยซื้อยังอ้าวเซื้อมาเลยไม่ได้ซื้ออ้าวเล่นไปแล้ว ตายเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่บาบายค่ะอนเอวยป่นเอวยป่นเอปุ่นเป่นเอย่น ลาาสีเนบอกว่าเมื่อกี้นี่น้องถามว่าเอ้ยเขาดังเอ้ยเสียงหง่ะรือไม่เอ้าเอ้าเอ้ยเอ้ยซื้อเอ้าเอ้ยซื้อเอ้าอันนี้เขาเรียกน้ำส่องป่ะแม่อ่าแม่แล้วเพราะของของจะอยู่ข้างนี้ของจะอยู่แต่แตรงนี้ ของมันมันตออ,อา่าน้นำเอ่อคานน้ำคานน้ำคานแล้วก็น้ำคลองอันนี้จะเป็นของเรียบแคมคอง,อง<ด>จึง<ด>น้อยเมือนมันน้ำพรมเลยแหละสีน้ำเลยบางงาม,งามตอนนั้นไม่มาสีน้ำเหมือนงามนี่เนาะพอแล้วอบอนโอบามาคโคโค่นไปเอาเป็นหน่วยเนาะเอามะพร้าวสองหน่วยโดยเอาไปรังวะโดยเฮ้ย,ยนี่มีทานโอบามามาหา เราตอนหับเลยอ่ะเฮี่ยค่ะวิวดีนะอุ้ยทั้งรูมเป็นยังางนี่เราประมาณนี้ทุกคนอันนี้น้ำน้ำคาน่ว่าสีน้ำเร่ค่อยงามอ่ะย้อนน้ำมันท่วมเนี่ยเลยแบบสีประมาณนี้ บอนนี้เป็นบอนเช็คอินเนสาสไลด์ถ้านักท่องเที่ยวมากก็ต้องได้มาเช็คอินด้วยไทยพองครูก็แบบบารัดโอมาทีเขายางเขาไมา้แล้วท,ทกทายเขากีนี้อันนี้ไม่น่าจะเคยมาอันนี้เป็นเธอที่ส่งที่หม่มานี่อ,อืแต่ยังไม่เคยลงมานั่งเขาเจ้ะน่าจะเปลงใหม่ที่บอกว่ามีคนหลายอยอนว,ว่ามันเซาน้ำเน่นี่แหละ <s> เหตุผลที่เขาต้องถ่ายคอน,นเทนต์ตอนเซาเขาไม่มีคนครับไอมิตรทายบริเกตดีเด่นจซิงเหรอ เอ้ยเข้าใจเด้อไ <laughs> <ลย S 2> ม่มีตุ้ยมันต้องมีบรรตาสิมันจะได้คู่กันมันเอาบรรตามาสาวสิได้ถ่ายคู่กับโอบ,บ,บามาอืมหวานมากห,หวานยังไม่ได้กินให้ดูดก่อน <laughs> หวานดูอยู่ หวานวะข่อยกบของไม้คู่หวานเลยมือเนื้อทานามากินตอนนี้ได้เสิร์มาไะอือเบาหวานไม่หรอวันนี้แบบแซ่เย็นหวานอ๋อเออเราส่วนใหปกติเออตอนนั้นของไม้เขาต้องกดไปแซ่เย็นเขาเ้่าแบบเอาสุดๆเลยแต่ตัวนี้แซ่เย็นนะแต่ตัวนี้แซ่เย็นเลยเนามาตอนเช้าโอ้ดีวะเฮ้ยเยอะแม่เยอะแบบกล้องมันกระสือเบ็ดซื้เไงเมื่อวันนี้เนาะวันนี้เขาสิบบริษเสียเงินกินข้าวจาก จากอย่างนะพลอยกบเราเลี้ยงขอบใจเดรจจอนขอบใจเดรจจอนจอนขอบใจนะแล้วอุ้งเท้าหวานมาอ๋อเอ้ยโมนี่มีแอนนี่เราส่งของพลอยอยู่ที่ตอกนะทุกคนอย่าลืมไปติดตามกบ The อยู่ที่ตอกเคไอนพี่พระเฮาจะมาร์คพีเคด้กันสองคนของเฮามาร์คพีเคส่วนอะไโรแมนติกโรแมนติกแล้วดูฝนที่บโมีเจ้าเนาะแล้วดูฝนที่บโมีเจ้าในที่อากาศเพลงแบบแเพลงอ้ายบอสิเนาะ เพลงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพลงปล่อยอีกเนาะเพลงอ่ะคนบอกคุ้นเคยคนบอกคุ้นเคยเพลงใหม่ๆเนาะใม่แล้วปล่อยอีกยูทิ่งใหม่เด้อทุกคนถ้าติดตามเด้อแต่ก็คือเพลงก็คือที่ปล่อยไปแล้วเนาเคเทาสิได้ลงคลิปนี้บอกไอ่เอาลงก่อนเด้ออเออเราทุกคนเพลงบอกคุ้นเคยเราสามารถไปฟังได้ยูที่งซองไมค์ชาแนลมื้นี้สิบโมงเลยจังหน่อยมันก็สิปล่อยแล้ไม่คือว่าจะเกิดแหละเป็นอย่างนี้คือปรุงมันแล้วอยู่ปกติคือว่าปรุงวันอยู่ติดต่อ อันนั้นมินโดยกลิ่นแล้วให้กระเพาให้เลยบ่สขอจอกกันได้เลยเ้ยอันนี้พาให้เลยบ่สเอาเลยเปล่าให้ เป้าเห็ดอย่างกินละมักเป้าตอ้องกินเดนลมักเป้าอ่ะกินอะไรที่เด็ด้ยปาก่องโอเคทุกคนที่กินกันสิประมาณนี้แหละน่าจะได้แบ่งแยกหลายอีพีอยู่เพราะว่าค่อนข้างที่จะยาวาาบแบบเขาบริ็ดแบบท้า,า,า,านะ <laughs> อะไรอีพีอะไรเขาเห็ดรวมกันเลยฝ <laughs> ากกดไลค์กดแชร์กดซับจะครับค่ะ กับสาวารบ่งซ่องให้กลุมได้และบ้านทุกคนได้บ้าน